โอ้ยเจ้าปุ่นไหม มองนี่ถือลายครับ โงงามเลย ปุ่นพี่น้อง เป็นแถวเลยครับได้ลายเตียวเลยพี่น้อง
หน่อย
โตงามเลยครับเบิ้ง
ยกเบิ้ง
สวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้เจอกันใน แม่น้ำนะครับน้ำชี่ครับเหมือนนี้มา ยามมองครับตะเสาเลยอากาศดีๆด้วยพี่น้อง มากับพ่อเฒ่าครับพ่อเฒ่าเพิ่น พายเรือเพิ่นมาใส่ไว้ตะว่านแล้วล่ะครับ เพิ่นส่วน
สวัสดีเด้อ
<laughs> ส่วนมายามมองนำเพิ่นเงี้ยวๆกับบ่ได้ ลงคลิปโดนแล้วเด้อครับหลายหลายเดือนละกำลังเห็นหน้าครับ
บ่ ค่อยได้หา
บ่ค่อยได้หาเนาะ
มันแรงแหงโพด ปลาน้อยโพด
น้ำก็มา ลาลาเด้อครับปีนี้ น้ำชี่จักสิอยู่โดนบัดใดบ่ได้พอเนาะเดี๋ยวก็แห้งไงเนาะ
นี่ก็แห้งกันเขาเห็นหน้าปัง
เออ เพราะว่าเขาสูบเพชรหน้าปังเนี่ยบ่ได้ได้ยินข่าวว่า สิเฮ็ดเขื่อนใหม่นำถ้าเฮ็ดเขื่อนใหม่คือเขาก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งเบิดแล้วครับนี่ ฝุ่นต้องรอพุ่นแล้วครับปีหน้าพุ่นแหละ น้ำก็จะมีอีกรอบนึง เดี๋ยวก็มาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องใส่มองครับใส่มองไว้สามหัว ว่าสิหมานบ่ ขนาดที่ได้อยู่นั่นแหละครับแล้วสิได้น้อยหรือได้หลาย อากาศดีด้วยครับยามเช้า พ่อใหญ่แก่บ่ได้มาเลยมื้อนี้เนาะ วัน พ่อใหญ่แก่เราหยุดมื้อนึง ถือแล้วตัวนึง โอ้ เกี่ยวเลย
ปล่อยมัน โอ้ ยังเนาะ
หาถือข้างๆเนาะ ว่านถือลายดีพอ
เออถือ มันใส่หมองเก่าเด้ ไปพุ่นว่าสิไปใส่พุ่นอ่ะ บ้านอาโก้ยอ่ะยัง
กล้วยขึ้นมาไก่
ใกล้ฮะก็บ้านเขาอยู่ใกล้ๆนี่
เข้ามาไก่อีก
อืม
ปลาสดๆ ถือเดี๋ยวอยู่นะ ปลาเนี่ยกำลังถือเนาะดินดินอยู่ เพื่อนห้องถ้าถือก็ถือปลาใหญ่ดีเนาะ
อืม
มองแล้วมองห่าง สมีก็พอได้ปิ้งอยู่หรอกพี่น้อง ว่านไปปิ้งมั่นครับ
โอ้มันแห้ง
ไฟลุกบึมๆเลยน้ำเตา
แซ่บ
ถือปลาเลยนะ ดึงลงไปเลย ปลาหมูดินๆนี่ถือวังเสานี่ว่าเนาะ
อ๋อ ได้ต้นน่ะป้ามัน
คือบ่ตาย
ตายป้าหัวแข็ง นี่ก็ป้าถือตุ่มนี่ป้าหมูนี่ล่ะ
เจ้
ใส่ตุ่มก็บ่ถือแม่กำ บ่เข่าเลยวะ
ตะกี้ใส่ถือดีเนาะตุ่มเนาะ
อืมวางมัน
เป็นอย่างหลังๆมาใส่บ่ถือ
น้ำมัน ใสแล้วมันบ่ค่อยถือดอก
ถือดีอยู่พอได้กินอยู่ดอก คือมองห่างมองห่างก็โคสิถือตัวใหญ่แต่ละตัวเนาะ
โอ้ บ่ได้ง่ายๆ
เรือก็นำเขาดีดีเด้อพี่น้อง เรือลำบ่ใหญ่ปานใดครับปกติก็นั่งผู้เดียวมื้อนี้มานั่งสองคน ต้องวิดน้ำออกเรื่อย ปลาสดๆเลยครับย่าง นกเขาคันดี
เกี่ยวคักเกี่ยวแน่เถอะวะ
ส่วนมากถือแต่ปลาหัวแข็งเนาะ
แข้งแล้วมันมาตาย
ปีนี้น้ำลดปลาบ้านเฮีย ถือดีเลยเนาะ
โอ้นี่แล้วว่างป้าอยู่นี่นั่น
สะพ่อหมูตะกำตะเนี่ยมาแต่ทางนี้
อืมมันตะปีรถไม้มันหลาย
ตะฝอย
มาทากิป้า ใหญ่อยู่พี่นี่
ติดปัดปัด
ไปปิ้งอยู่
ถือทีทีสิห้อง
นี่แหละน้ำลด วิดปลามูนี่มันถือ น้ำมันยังอยู่น้ำปลา
เนี่ยมุพญาแกมาใส่เบ็ดลามนี่เบ็ดหยังก็
ถึงแล้ว
ก็เรามาใส่อยู่สิมื้อเบ็ดโฟมหรือว่าเบ็ด เผือกเบ็ดทราย จับชีตะโรยตั้งแต่เช้าตีห้า อากาศเย็นๆมันออกถ้าร้อนๆมันสิออกบ่บุ มันก็ได้หลายแล้วพี่น้อง กินแนบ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 อยู่ปลา ผู้ใดใส่อยู่น้องกุ้งมื้อเช้า มันมึงดิ่งบ่
ด้านผู้ใดบุ บ่เห็นมันตาบ่เห็นหุง
รถปิกอัพหรือรถรถปั่นมึงดิ่งเลยรถคันนั้น
อืม ศอกเดียวนี่
หัวหนึ่งก็ได้ ได้เนี่ยนะพอเนาะ
ได้
ได้หลายอยู่
โอ้ต้มอิ่มนั่นแหละ อ๋อย่ามหัวหนึ่งอีก
เป็นมองทีครับจะได้ก็ได้อยู่แล้วแหละมองที อันนี้คือมองอย่างพอมองสามศูนย์สามหาอย่าง สามศูนย์บ่
โอ้ตัวนี้มันสี่เส้น
สี่ สี่เส้นปลาก็สิตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะ นี่ปลา ตัวนี้มองใหม่บ่นี่
อืมมองซื้อมาเฮ็ด โอ้ก่อน ซื้อมองกำเขา มาเฮ็ดขาวเอง
ปลาใหญ่บ่อน
โอ้หัวแข็งตัวนี้เปื่อดีว่ะ
ตัวงามเนาะตัวนี้ ปลาโดคือบ่มาหากินปลาน้ำมองเนาะ
หากินเห็นหยัง อีกมองดู
ของใหม่ดีโพดเนาะ
อืม ใส่ทั้งฟัง สิเนี่ย ใส่กลางมันก็บ่ถึก เอาเนี่ยกวกเหือไปสุด กวกกวกกวกออก
วันนี้ท่งส่งถือดีเนาะพ่อเนาะ
อืม
สี่ศูนย์ด้วยกันบ่
คือการหมดสุ สองหอน
บรรยากาศดีเด้อพี่น้องน้ำลำชี ปลาตัวงามเลยพี่น้อง อย่าง
ปลาซอยปลาซอย
ปลาใส่ปลาหัวแข็งคนละอันบ่อันเดียวกัน
ชักแล้ว ได้ยินแต่ว่าปลาซอยปลาซอย
<laughs> เขาเอิ้นซื่อๆปลาสร้อย ปลายามนี้มันแห้งเด้อครับ ก้อยบ่ดีบ่พ่อ
โอ้
คือบ่ถนัด
สมัยละ
ติ แตะกอนเขาก้อยดีเนาะ ก้อยปลา
ย่าน เป็นโรค
ก้อยปลาใส่มดแดง ปลาตะโตงามเลยนะ นี่คือเครื่องตะกร้าแล้วเด้อครับนี่ปลา ที่ที่กันเลย ลมพัดเย็นดีเนาะ ชี ปลาตัวงามเลยพี่น้อง
อืมปลาซอยปลาซอยคุณหมอปลาซอย <laughs>
คุณหมอคุณหมออยู่ชลบุรีนะครับ
ชลบุรี
เป็นมาเล่นน้ำ ปีใหม่สิมาอีกบ่
เออ มาก็ดีคือกันแหละ ม่วน มาเบิ่งปีใหม่อยู่บ้าน เขตพี่เบิ่ง
ตัวนี้เป็นเขตอำเภอสตึกด้วยครับจังหวัดบุรีรัมย์ อีกฝั่งหนึ่งพูนฝั่งพุ่นที่เป็นฝั่งจังหวัดสุรินทร์ครับเขตอำเภอจอมพระ นี่มันตัวนี้สิเป็นเขตอำเภอเมืองหมู่เนาะ
อืมเพิ่มมาสุรินทร์เนี่ย
อำเภอเมืองเลยเนาะ มันสิแบ่งโซนกันอยู่ใกล้ๆครับเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอจอมพระ แต่ฝั่งนี้เป็นเขตของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บางคนสงสัยว่า แม่น้ำชียังมาอยู่นี่ตัวนี้เป็นลำน้ำชีด้วยครับมันสิชื่อคล้ายๆกันตัวนี้สิไหลลงแม่น้ำมูล เป็นลำน้ำชีครับผมไหลลงมูล ถ้าเป็นแม่น้ำชีดีของเขาที่ใหญ่ที่กว้างก็นี่ครับ แต่ แต่คนแถวนี้เขาก็เอิ้นแม่น้ำชีน้ำชีครับเอิ้น บ่มีบ่ได้มีคำว่าแม่น้ำดอกเอิ้นว่าน้ำชีน้ำชีซื่อ ลมหนาวก็พัดมาอีกแล้วลองนึงนะเด้อครับนี่ อากาศกำลังเย็นๆเลย
เอามา ป่าถือมองดีๆเนี่ย
เขาไม่ปลามันเนาะเขาว่า
ว่า มันก็บ่ถนัดสนะผิดด่านผิดซ้ายผิดมือ
ปกติต้องหันหัวเรือไปทางหนึ่งเนาะ
อ๋อมันบ่ได้นี่หนอมัน
บอก
หันป่า
โอ้ถ้าพูดปลาถือบอล ตับตุบตับอยู่ เมื่อเช้าส่งสีอุ่นๆมื้อนี้สายๆมาเป็นเย็นๆอากาศ เที่ยวนี้ก็ส่งถือกลายแค่นี้ ปลามาเป็นหมูป่ะนี่ ปลามันจะใส่งามๆเลย
โอ้ไม่เห็นหุงเลยนี่ เห็นหุงเห็นหุง ออกจากฟังก่อน
ปลา ปลาถือลาย มองนี่ถือลายครับ จะโตงามเลย โอ้ยพี่น้อง เป็นแถวเลยครับ
ขันงามมันถือมัน ถือแบบนี้ก็
แต่ปลาเนี่ยถ้าแล่นเข้าหามองเนี่ยบ่มีหลุดเลยเนาะ โอกาสพลาดยาก
หยก
ปลดยาก ตัวใหญ่ปลดยาก ถ้าเป็นปลายามนี้มีไข่คือสิแซ่บเนาะ มันบ่มีไข่
มันแห้งอีหลีป้า ปิ้งสิจวดจวดจวด
ขี้ปลามันปิ้งกินเมื่อวานขมแซ่บจนว่าเว้ย
อืม
กินทั้งขี้เลย
บ่ บ่ต้องแวะมัน
ขี้ปลานี่กินได้เลยครับนี่แต่ ของธรรมชาติ เหมือนปลาเลี้ยง
อย่าจำให้ไว้ไหม อืม
คลิปนี้พี่น้องชมยาวๆเลยเด้อครับ ขอบคุณที่พี่น้องอยู่นำกันจนจบคลิปเด้อครับขอบคุณที่บ่กดผ่านโฆษณา ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม
อืม เบิ่งฝาเหี่ยวแน่ <laughs> กำลังลงเด้อที่นี่
แต่ก่อนของลงคลิปดีพี่น้องไปกับพ่อเฒ่าไปกับพ่อใส่เบ็ดปรากฏ ปีสองปีมานี่บ่ค่อยได้หาเลยครับ โอ้ยเจ้าคุณไหม เออมองหัวนี่แถวนี่ส้นนี่ถือดีเนาะ
อืมหมู่นั่นคันได้ใส่สายไปฝุ่น
ติ
ก็ถือกัน
มือแรงมาใส่บ่พอ
ฮะ
มือแรงมาใส่บ่
มา ก็มาบ่ยากไป
จะมีเรือลำใหม่ เรือพ่อยิงหวนอยู่ใส่ เพิ่นใส่อยู่
ก็ใส่ใส่อยู่หุ่น
ป่านนี้ เห็ดสมเนาะฟักเห็ดสม
อืมทุบทุบ
แม่นเห็ดสม
บ่ต้องฟักหรอก
เห็ดสมตอนนะสมโตนะ
เออ
แม่นเลยเนาะเห็ดสมไปกิน ไปหมกมากิน บ่ได้กินดิบเด้อครับเห็ดเราไปหมกกินไปย่างกิน แซ่บออกเปรี้ยวๆจักหน่อย ปลางามเลย ถือที่คักแท้นี่ ยามถือก็ถือดีดีเด้อพี่น้องยามบ่ถือก็บ่ถือเลยเด้อครับบ่แม่นว่าถือตลอดเด้ ปลางาม แต่ปลาอ้วนๆ กูมองสามหัวก็ต้องใส่เวลาแน่เด้อพี่น้อง
<laughs> อยู่น้ำปลา
<laughs> เพราะเป็นกูอยากมองกับของนั่นของนี้เนี่ยเรือกับหมุนไปหมุนมาครับ ถ้าแบบเขาเอาไปปลดปลาอยู่บ้านเด้อสิง่ายไปอีกอย่างหนึ่งนี่เขาปลดไปเลยครับ นี่ครับที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้วครับ แต่ถือถือว่าได้อยู่เด้อพี่น้อง ถือว่าได้แน่อยู่ครับปลา
โอ้ไอ้สำนียังดีแล้ว
แต่สำนี้ก็ดีได้อยู่ประมาณ สองโลอยู่ครับ กากาเอาโดยสายตา เสร็จเรียบร้อยเด้อครับมื้อนี้
ป้ารุดอันหนึ่ง โอ
ปลาในตะกร้าได้
้
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
ห่วย
โตงามเลยครับเบิ่ง
ยกเบิ้งเบิ้งมันประมาณ
โอ้
หลายโลได้
หลายหลายเติบบ่จะสามสี่โลบ่นี่
เออ
ปลาโตงามเลยครับ เข้าบ้านแล้วพี่น้องมื้อบางทีมื้อแลงพอเพิ่นสิมาใส่อีกครับเดี๋ยว ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนมายามพุ่นแหละพี่น้อง พอยามใส่ก็ใส่กว่าสิแล้ว ต้องหา
โอ้
ทำเลเหมาะๆนำ อากาศดีเด้อครับมื้อนี้มื้อเช้าส่งสีฮ้อนตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวก็เข้าบ้านเด้อครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับ
อืม ไป ไป
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาให้
มันก็แม่นแล้วมันซอยเบิงซอย
<laughs> เออ
นี่กันไป หยังเขาเอิ้นนี่หยังเอฟ
อะไร
ซี บ่
เอฟ ซี
เอฟ ซี <laughs> เออ
พอพอเพิ่นสิเว้ายังบ่ค่อยถือปานใดเพิ่น คนเฒ่าเนาะเว้าผิดเว้าถูก <laughs> เออบ่ค่อย
บ่ นี่อยากเว้าเว้าเว้าบ่เก่ง
เว้าบ่เก่ง สังเกตคนเขมรเว้าลาวนะครับสิเว้าบ่คล่อง <laughs> บรรยากาศน้ำชีเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เออสวัสดี
<laughs> ไปเข้าบ้านพี่น้อง
ไป กินต้มปลาน้ำกันเด้อ
<laughs>
เมื่อ นี่ไปสักทีก็สิย่างเมื่อย่างแล้วมันแสบหอม